สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งกับครูเปรี้ยวในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันในเนื้อหาของสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉกันต่อเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยครูเปรี้ยวจะพาไปดูเนื้อความสำคัญสำคัญจากเหตุการณ์ส่วนต่างๆนะครับ เอาล่ะพร้อมกันแล้วหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อความสำคัญนะครับ ในส่วนต่างๆเนี่ยเราไปทบทวนเรื่องย่อกันอีกสักครั้งหน่อยดีกว่านะครับ เรื่องย่อเหตุการณ์สำคัญในตรงนี้เนี่ยอย่างที่ครูเปรี้ยวบอกมันจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า เหตุการณ์แบ่งเป็นช่วงต้นกลางแล้วก็ท้ายเรื่องใช่ไหมต้นเรื่องเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ อย่างแรกเลยโจโฉคิดกำจัดเล่าปี่ เพราะว่าคิดว่าเล่าเล่าปี่ไม่ใช่เล่าเล่าปี่เนี่ยน่าจะทำไมขัดขวางแผนหรือความฝันของโจโฉในการเป็นจักรพรรดิครองแผ่นดินจีนถูกปะต่อมาคือทำไมนะเล่าปี่ขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวแต่อ้วนเสี้ยวไม่ได้ไปช่วยเพราะว่าลูกตัวเองป่วยอยู่ถัดไปคือทำไมเล่าปี่เนี่ยทำไมกับเตียวหุยถูกโจโฉตีแตกนะครับหนีกระเจิงไปหมดเลยเล่าปี่ไปอยู่กับใครนะครับเล่าปี่ไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวต่อไปยังไงต่อโจโฉเนี่ยอยากได้กวนอูเป็นพวกใช่ปะเลยวางแผนเกลี้ยกล่อมไปส่งใครไปเกลี้ยกล่อมส่งเตียวเลี้ยวใช่ไหมเตียวเลี้ยวก็เลยไปเกลี้ยกล่อมกวนอูโดยอ้างเหตุผลโดยยกอะไรนะโทษสามประการกับอะไรอีกประโยชน์สามประการถูกไหมถัดไปล่ะทำไมกวนอูยื่นข้อเสนอสามข้อว่าทำไมหนึ่งตัวเองทำไมขอเป็นข้าของพระเจ้าเฮียนเต้สองทำไมนะขอดูแลพี่สะใภ้ด้วยตัวเองและสามคืออะไรครับสามคือถ้ารู้ว่าเล่าปี่อยู่ไหนจะไปหาทันทีทีนี้ท้ายเรื่องคือยังไงเตียวเลี้ยวเล่านิทานนิทานอะไรนะอีอะไรอีอะไรอีเอียงถูกไหมนิทานอีเอียงให้ฟัง แล้วบอกว่ากวนอูในกตัญญูเหมือนเอียงถัดไปคือโจโฉไม่ใช่โฉนะโจโฉเนี่ยวางอุบายและซื้อใจซื้อใจใครซื้อใจกวนอูสุดท้ายซื้อได้ไหมไม่ได้แล้วก็ทำไมเตียวเลี้ยวไปวัดใจกวนอูว่ารู้พระคุณของอุปราชหรือเปล่าสรุปรู้ไหมรู้แต่ทำไมก็ยังรัก เล่าปี่อยู่เอาละทีนี้เราไปดูเนื้อความสำคัญกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มดูเนื้อความสำคัญในส่วนแรกเลยอันนี้มาจากช่วงไหนช่วงที่บอกว่าโจโฉคิดกำจัดเล่าปี่ปุ๊บถ้าสังเกตดีๆนะครับทุกคนครูเปรี้ยวเนี่ยใส่หมายเลขไว้ให้ด้วยใส่หมายเลขนี้ตรงนี้คืออะไรนะครับครูเปรี้ยวก็จะได้บอกว่ามันมาจากในย่อหน้าไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีเอกสารอยู่กับตัวนะครับในใต้คลิปนี้เนี่ยครูเปรี้ยวได้แนบลิงก์นะครับไฟล์เนื้อความสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถโหลดไปได้เลยนะครับนะทีนี้ไล่มาดีกว่าครับเขาบอกว่าทำไมเนื้อความตรงนี้เนี่ยนะครับใครพูดลองสังเกตดีๆถ้าท่านยกกองทัพไปรบเล่าปี่ดีร้ายอ้วนเสี้ยวจะยกมาตีเมืองฮูโตเป็นมั่นคงผู้ใดซึ่งจะต้านทานอ้วนเสี้ยวได้นั้นขัดสนโจโฉจึงตอบว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนมีสติปัญญาถ้าละไว้ช้าก็จะมีกำลังมากขึ้นอุปมาเหมือนลูกนกอันขนปีกยังไม่ขึ้นพร้อมแม้เราจะนิ่งไว้ให้อยู่ในรังชนี้ถ้าขนขึ้นพร้อมแล้วก็จะบินไปทางไกลได้ซึ่งจะจับตัวนั้นเห็นจะได้ความขัดสนอ้วนเสี้ยวนั้นมีทหารมากก็จริงแต่สติปัญญาน้อยถึงจะคิดประการใดเราก็ไม่กลัวใครเป็นคนพูดในฝั่งนี้นะครับน่าจะเป็นฝั่งวีก๊กพูดแน่ๆนะครับ ฝั่งวีก๊กพูดพูดกับใครพูดกับใครพูดกับโจโฉเพราะสังเกตไหมโจโฉจึงตอบว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนมีสติปัญญาทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลยเนื้อความที่โจโฉพูดเล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญาละวิชากำลังก็จะมากขึ้นอุปมาเหมือนลูกนกอันขนปีกยังไม่ขึ้นพร้อมเห็นไหมเขาเปรียบเทียบเล่าปี่เนี่ยเป็นคนมีสติมีสติปัญญาตอนนี้ยังไม่มีกำลังเปรียบเทียบเหมือนนกนกที่ทำไมยังไม่มีขนใช่ปะยังไม่มีขนก็ยังบินไม่ได้แต่วันหนึ่งจะบินได้แต่ทำไมพอพูดถึงอ้วนเสี้ยวอ้วนเสี้ยวนั้นเนี่ยมีทหารมากก็จริงแต่สติปัญญาน้อยอ่ะแซะเก่งนะจ๊ะอ้วนเสี้ยวมีทหารมากก็จริงนะครับถึงจะแต่สติปัญญาน้อยถึงจะคิดประการใดเราก็ไม่กลัวนะครับถ้าดูดีๆตรงนี้โจโฉกลัวใคร กลัวคนที่มีกำลังหรือกลัวคนที่มีสติปัญญากลัวคนที่มีสติปัญญาอย่างใครอย่างเล่าปี่ก็เลยทำไมคิดที่จะกำจัดเล่าปี่นะครับเพราะว่าทำไมอย่างที่บอกเปรียบเหมือนลูกนกอันขนปีกยังไม่ขึ้นพร้อมนะครับถ้าปล่อยไว้ก็จะมีกำลังนะครับทีนี้ส่วนต่อมาครับมาดูกันต่อเลยเขาบอกว่าทำไม ตอนที่สองคือทำไมนะเล่าปี่ขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวแต่อ้วนเสี้ยวมาช่วยไหมไม่ช่วยแต่ดูวิธีการพูดของอ้วนเสี้ยวหน่อยนะครับอ้วนเสี้ยวเนี่ยทำไมพูดชัดเลยว่าเห็นทีนะว่าได้ทีทำการศึกแต่ใจห่วงอยู่ถึงบุตรถ้าบุตรเป็นอันตรายข้างหลังชีวิตข้างหลังชีวิตนะไม่ใช่ข้างเหลาข้างหลังชีวิตเราก็จะตายด้วยแสดงว่าทำไมตัวอ้วนเสี้ยวเนี่ยช่างตวงวัดเหตุผลว่าเออศึกเนี่ยมันได้โอกาสก็จริงแต่เราเห็นความสำคัญของลูกหรือครอบครัวมากกว่านะครับนะทีนี้ทำไม เขาเขาพูดว่าทำไมอีกครั้งนี้เราไม่ยกไปแล้วจงไปบอกแก่เล่าปี่เถิดถ้าอับจนเข้าก็ให้มาหาเราเราจะช่วยทำนุบำรุงไม่ให้ขัดสนอ่าไอ้คำว่าอับจนเนี่ยคืออะไรอับจนก็คือแพ้ไง แพ้ใครมาแพ้โจโฉ เออนะครับนะถ้าบอกฉันเลยถ้าแพ้โจโฉมาหาพี่เดี๋ยวพี่ดูแลเองเอาละไปดูถัดไปเลยดีกว่าครับช่วงนี้คือช่วงที่เนื้อหาทำไมนะเล่าปี่และเตียวหุยถูกตีแตกพ่ายต้องย้อนความไปนิดนึงก่อนทำไมเล่าปี่และเตียวหุยถูกตีแตกพ่ายเพราะว่าทำไมไปขออ้วนเสี้ยวใช่ไหมอ้วนเสี้ยวเนี่ยไม่มาช่วยอ่ะเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอ่ะพี่ปี่น้องหุยเลยปรึกษากันน้องหุยเนี่ยทำไมเพิ่งไปรบชนะมาอุ้ยมั่นใจว่าอุ้ยเนี่ยโจโฉมันยกทัพมามันยังไม่ตั้งทัพยังไม่ลงหลักปักฐานเราต้องบุกไปตีก่อนเพื่อที่ทำไมไม่ให้มันลงหลักปักฐานได้คือแบบเนี่ยชัยชนะครั้งนี้ฉันต้องทำได้อุ้ยฉันฉลาดแน่เล่าปี่แบบอุ้ยเลิศเลิศเลิศไปตีเลยนะครับนะปรากฏว่าทำไมนะครับพอไปตีปุ๊บเนี่ย ผิดแผนเพราะทำไมโจโฉรู้ตัวก่อนรู้ตัวก่อนปุ๊บเลยทำไมทางเล่าปี่และเตียวหุยกระเจิงหายไปหมดเลยนะครับนะถูกตีแตกพ่ายปรากฏว่าพอตีแตกพ่ายปุ๊บเล่าปี่หนีไปอยู่กับใครนะหนีไปอยู่กับ หนีไปอยู่กับใคร อยู่กับอ้วนอะไร อ้วนมีหลายอ้วนอ้วนนิดอ้วนหน่อยอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดอ้วนเสี้ยวนะจ๊ะอ่ะไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวทีนี้พอไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวแล้วเล่าปี่พูดว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าแต่ก่อนนั้นข้าพเจ้าก็แจ้งอยู่ว่าน้ำใจท่านกว้างขวางอารีเออน้ำใจใครน้ำใจท่านเนี่ย น้ำใจท่าน ท่านในที่นี้คือใคร ท่านในที่นี้คืออ้วน อ้วนเสี้ยวใช่ปะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้อ่ะน้ำใจท่านกว้างขวางอารีเลี้ยงทหารมิได้อนาทรข้าพเจ้าก็คิดอยู่ว่าจะมาพึ่งอยู่ให้ท่านใช้คือทำไมเล่าปี่บอกว่าเออแกฉันรู้แล้วว่าอ้วนเสี้ยวอ่ะน้ำใจดีเดี๋ยวฉันจะมาอยู่ให้แกใช้จะได้ช่วยกันกำจัดโจโฉเสียนะครับบัดนี้เสียทีแก่โจโฉมาแต่ตัวแต่น้องข้าพเจ้าทั้งสองอ่ะน้องทั้งสองคือใครนะ น้องข้าพเจ้าทั้งสองคือเตียวอะไร เตียวหุยกับ กวนอู กับครอบครัวยังไม่รู้ว่าเป็นตายประการใดครอบครัวเนี่ยคือใครนะเจ๊กำกับเจ๊บิใช่ไหมเจ๊กำกับเจ๊บิใครดูแลอยู่คนที่ดูแลเจ๊กำเจ๊บิคือกวนอูถูกปะ อ่ะซึ่งข้าพเจ้ามาหาท่านแต่ผู้เดียวนี้มีความอัปยศแก่คนทั้งปวงเป็นอันมากครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขอกินน้ำสบถอยู่ทำการด้วยท่านกว่าจะสำเร็จเออสังเกตดูดีๆตัวเล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่ยังไง มาหาท่าน แต่ผู้เดียวนี้มีความอัปยศแก่คนทั้งปวงเอออัปยศนี่คือทำไมแสดงว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ย กวนอาไม่ใช่กวนอูลึกๆแล้วเนี่ยเล่าปี่เองก็เป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ในใจใช่ไหมเหมือนว่าผิดคำสาบานกับพี่น้องทั้งสามเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยรู้สึกผิดละอายต่อบาปกับตัวเองกับคนอื่นๆที่ทิ้งบ้านทิ้งเมืองมาใช่ไหมเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่และตรงนี้คือคำว่าอะไรจะขอกินน้ำสบถ กินน้ำสบถก็คือสาบาน สาบานกับใครสาบานกับอ้วนเซียวว่าจะทำไมอยู่ทำการด้วยท่านกว่าจะสำเร็จทำการอะไร รบกับใคร รบกับ โจอะไร โจโฉ นั่นเองนะครับอ่ะไปดูส่วนถัดไปดีกว่าครับโจโฉต้องการกวนอูเป็นพวกทำไมต้องการเป็นพวกนะหลังจากที่ตีใครแตกพ่ายตีเล่าปี่และเตียวหุยกระจุยกระเจิงนะครับจากเมืองชีจิ๋วพังพินาศไปหมดแล้วก็จะไปบุกใครกวนอูตอนนี้อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่เมืองแห่อะไรแห่แห่อะไร แห่ฝือใช่ไหมอยู่ที่เมืองแห่ฝือ โจโฉต้องการกวนอูมาเป็นพวกเพราะเห็นว่ากวนอูเป็นคนมีความรู้ความสามารถใช่ไหมทีนี้ก็เลยปรึกษากับคนในกองทัพของตัวเองนะครับแล้วใครถึงพูดมาซุนฮกเอ๊ะซุนฮกเป็นใครนะจำได้ไหมนะครับซุนฮกเป็นที่ปรึกษาของใครนะ ที่ปรึกษา ของใครของโจโฉ อะละจ้าอ่ะทีนี้เป็นที่ปรึกษาของโจโฉใช่ปะซุนฮกจึงว่าข้าพเจ้ารู้กิตติศัพท์ว่าเล่าปี่ให้กวนอูรักษาครอบครัวอยู่เมืองแห่ฝือซึ่งท่านจะยกกองทัพไปตีนั้นควรนักถ้าละไว้อ้วนเสี้ยวก็จะยกมาพาเอาครอบครัวเล่าปี่ไปซุนฮกเนี่ยบอกว่าเอ้ยไปตีเมืองแห่ฝือเนี่ยดีนะถ้าปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวอ้วนเสี้ยวจะมามาพาไปหมดแล้วทีนี้จะซวยโจโฉจึงตอบว่า อันกวนอูนั้นมีฝีมือกล้าหาญชำนาญในการสงครามเราจะใคร่ได้ตัวมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาไม่ใช่เลี้ยงมาเลี้ยงเป็นทหารเราจะแต่งคนให้ไปเกลี้ยกล่อมกวนอูจึงจะได้กุยแกจึงว่าอะกุยแกเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในกองทัพด้วยกันนะเป็นตัวละครตัวประกอบห้าบาทสิบบาทไม่ต้องสนใจกุยแกจึงว่าอันน้ำใจกวนอูนั้นซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่นักซึ่งจะให้คนไปเกลี้ยกล่อมกวนอูเห็นจะมิลงใจด้วยนะครับและผู้ใดซึ่งจะไปเกลี้ยกล่อมนั้นกวนอูคงจะฆ่าเสียเห็นไหม เนี่ย คนในกองทัพของโจโฉเนี่ยก็ confirm ว่าทำไมกวนอูเนี่ยซื่อสัตย์แน่ๆใครไปเจรจาเนี่ยดีไม่ดีจะโดนฆ่าตุยไปอีกตุริเยวาตานาเบะไอโกะตามกันไปนะจ๊ะทีนี้ทำไมนางก็เลยวางแผนกันคุยแผนคุยไปคุยกันไปคุยมาส่งใครไปเจรจาเตียวเลี้ยวเพราะเตียวเลี้ยวกับกวนอูเนี่ยรู้จักเจรจาชอบพอกันดีเอาล่ะทีนี้มาดูส่วนถัดมานะครับส่วนถัดมาคืออะไรเตียวเลี้ยวไปเกลี้ยกล่อมกวนอูเอาล่ะบางคนอาจจะมีเอะอ่อสงสัยว่าอ้าวครูเปรี้ยว เตียวเลี้ยวจู่ๆมาถึงไปเกลี้ยกล่อมกวนอูเลยหรือเปล่าคำตอบคือยังนะครับจริงๆเนี่ยก่อนที่จะไปเกลี้ยกล่อมเนี่ยคือทำตามแผนทำตามแผนคืออะไรล่อกวนอูออกมาจากเมืองแห่ฝือล่อยังไงส่งคนเนี่ยไปบุกตีด้านหน้าเมืองใช่ไหมกวนอูก็อยู่ในเมืองโอ๊ยโอเคฉันเก่งฉันชิวฉันก็ลันลาลันลาไปปรากฏทำไม นางก็มีคนหนึ่งมีทหารคนหนึ่งชื่อแฮหัวตุ้นอ่ะอันนี้เป็นชื่อพิเศษนะจ๊ะแฮหัวตุ้นแฮหัวตุ้นเป็นใครแฮหัวตุ้นเนี่ย แฮหัวตุ้นก็เป็นหนึ่งในอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่หัวหุ้นหัวตุ้นแฮหัวตุ้นอ่ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแฮ หัว ตุ้นแฮหัวตุ้นเป็นใครแฮหัวตุ้นก็เป็นหนึ่งในทหารของโจโฉเนี่ยก็ไปรบอยู่ข้างหน้าใช่ไหมกวนอูก็มีหนำใจอุ๊ยฉันรบได้สบายๆแฮหัวตุ้นก็เลยให้ทหารเลวทหารเลวเนี่ยไม่ใช่นิสัยนะลูกทหารเลวเนี่ยคือทำไมทหารทั่วไปนะครับทั่วไปทหารทั่วไปนะครับไปด่ากวนอูกวนอูเลยทำไมหัวร้อนหัวร้อนเลยออกมาจากเมืองนะแล้วก็เลยต้อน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 กันไปอยู่บนเขาแล้วก็ทำไมให้กองทัพเนี่ยปิดล้อมเขาตรงนั้นพอปิดล้อมเขาตรงนั้นเสร็จกวนอูลงมาก็ลงมาไม่ได้แล้วโจโฉก็ทำไมเผาเมืองแห่ฝือที่กวนอูอยู่อีกอ้าวกวนอูทำไงวะฉันจะลงไปตีเมืองก็ไม่ได้อ้าวฉันจะลงไปก็ไม่ได้เอาฉันจะทำยังไงดีเนี่ยปุ๊บเตียวเลี้ยวเลยมาจ้าเตียวเลี้ยวก็เลยมาเหมือนเป็นพระเอกมาเกลี้ยกล่อมตอนแรกอะทำไมเตียวเลี้ยวนางก็ฉลาดตอนแรกนางก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้มาเกลี้ยกล่อมหรอกฉันจะมาแทนคุณอีทำไมกวนอูก็บอกอุ๊ยมาแทนคุณยังไงเอามาช่วยฉันลบหรอดีมากปังมากปุ๊บไม่ใช่ ไปไปมามาทำไมนางก็บอกเตียวเลี้ยวบอกว่าเนี่ยฉันจะมาแทนคุณด้วยกันเชิญเธอไปอยู่กับโจโฉอ้าวอีกวนอูได้ฟังนั้นก็เลยหัวร้อนหัวร้อนแล้วก็ตอบกลับไปว่าไงตามข้อความนี้เลยนางก็ตอบกลับไปว่ากวนอูเนี่ยได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าแก่เตียวเลี้ยวว่าเดิมเราถามตัวจะว่าจะเกลี้ยกล่อมหรือตัวว่าหาไม่ได้แลตัวมาว่ากล่าวดังนี้จะว่าไม่เกลี้ยกล่อมนั้นตัวจะประสงค์สิ่งใดเล่าแล้วว่าเราอยู่ในที่นี้ก็เป็นที่คับขันอยู่ซึ่งเราจะเข้าด้วยผู้ใดนอกจากเล่าปี่นั้นอย่าสงสัยเลยตัวเรามิได้รักชีวิตอันความตายอุปมาเหมือนนอนหลับท่านเร่งกลับไปบอกแก่โจโฉให้ตระเตรียมทหารไว้ให้พร้อมเราจะลงไปรบอ่ะตัวในที่นี้คือใครนะตัวตัวตัวเนี่ย ตัวนี้คือใครนะเตียวอะไร เตียวเตียวไม่ตรงคือเตียวอะไรลูกเตียวเตียวเลี้ยวเออมุกห้าบาทสิบบาทเนาะเตียวไม่ตรงเตียวเลี้ยวอ่ะเตียวเลี้ยวเนี่ยทำไม นางหัวร้อนใส่เตียวเลี้ยวทำไมเตียวเลี้ยวจะชวนไปอยู่กับโจโฉใช่ไหมแล้วกวนอูก็เลยบอกว่าทำไม เราจะเข้ากับผู้ใดนอกจากเล่าปี่อย่าสงสัยเลยอย่าสงสัยเลยก็คือทำไมอย่าได้คิดเลยเพราะทำไมฉันจะมอบกายถวายชีวิตฉันจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันอยู่กับใครอยู่กับเล่าปี่นะแล้วก็บอกอีกว่าทำไมตัวเราก็ไม่ได้รักชีวิตอันความตายอุปมาเหมือนนอนหลับเออทำไมฉันเป็นคนกล้าหาญตายก็เหมือนแค่นอนหลับเดี๋ยวฉันไม่ฉันไม่กลัวนะใครจะว่าไงฉันไม่กลัวตายตายเหมือนนอนหลับมาฉันพร้อมเร่งกลับไปบอกกับโจโฉให้ตระเตรียมทหารไว้พร้อมเราจะลงเป็นรบเออทำไมกวนอูเนี่ยไม่กลัวบอกว่ามาเลยสิเดี๋ยวฉันจะสู้ได้ทีนี้เตียวเลี้ยวจึงบอกกลับไปว่าทำไมนะครับเออเนี่ย แกอยากตายใช่ไหมแกแกฟังดีๆนะเตียวเลี้ยวยกอะไรมาโน้มน้าวนะยกอะไรมาโน้มน้าวยกโทษโทษสามประการ และยกอะไร ยกประโยชน์ ประโยชน์สามอย่าง มาบอกอ่ะทีนี้ไล่มาดูหน่อยเตียวเลี้ยวเนี่ยพูดว่าอะไร เขาบอกว่าถ้าท่านเป็นอันตรายถึงชีวิตฝ่ายเล่าปี่เตียวหุยยังมีชีวิตอยู่ก็จะเที่ยวตามหาท่านหวังว่าจะช่วยกันคิดการต่อไปเมื่อท่านตายเสียแล้วเล่าปี่เตียวหุยก็จะตายด้วยซึ่งท่านสาบานไว้ต่อกันจะมิเป็นเสียความสัตย์ไปหรือคนทั้งปวงจะล่วงนินทาว่าความคิดท่านน้อยอ้าวแซะเก่งนะคือทำไมอันเนี้ยเป็นโทษข้อที่หนึ่ง โทษข้อที่หนึ่งคืออะไรนะถ้าท่านตายท่านคือใครท่านคือกวนกวนอะไรกวนอูถ้ากวนอูตายใครจะตายใครจะตุยเล่าปี่กับเตียวหุยก็จะตุยด้วยนะจ๊ะนะอ่ะแล้วทำไมจะไม่เสียความสัตย์ไปหรือแล้วแซะว่าอะไรอีกถ้าหล่อนตายก่อนทำไมคนเขาจะว่าท่านนะความคิดน้อยเอ้าเหมือนด่าว่าเออมึงคิดน้อยโง่นะจ๊ะเออดูดูฝีปากนะจ๊ะอ่ะทีนี้ถ้าไล่ทวนอะทวนประเด็นหน่อยนะโทษสามประการอ่ะครูเปรี้ยวเขียนทางล่างเลยกันนะโทษ สามประการ สามประการมีอะไรบ้างนะหนึ่งคืออะไรอุ้ยตัวเล็กจังเลย อ่ะเขียนข้างบน อ่ะโทษสามมีอะไรบ้าง หนึ่งคือ ตายกันหมด ตายกันหมดคือใคร เล่าปี่ อ่ะ พี่กวน พี่กวนอูแล้วก็น้องหุยใช่ไหม ตายหมดเลยนะครับเพราะว่าทำไมจะตามคำสัตย์สาบานอย่างที่สองคือเลยนะ ไม่มีคนดู พี่สะใภ้ และอย่างที่สามคืออะไรนะสามคือตายเปล่า ตายเปล่าคือยังไงเสียดายฝีมือความสามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์ไปแก่บ้านเมืองก็ไม่ได้และทีนี้อาทวนประโยชน์สามประการ ประโยชน์สามที่ทำไมเตียวเลี้ยวบอกว่าถ้ามาอยู่กับโจโฉเนี่ยมีประโยชน์แน่ๆสามประการประการแรกคืออะไรหนึ่งคือบอกว่าทำไม หนึ่งคือ คำสัตย์ยังอยู่คำสัตย์ยังอยู่คืออะไรนะ คำสัตย์ยังอยู่ก็คือทำไมทั้งสามคนยังมีชีวิตอยู่พี่น้องร่วมสาบานยังอยู่ครบถ้วนกระบวนความนะครับอย่างที่สองคืออะไรนะมีคนดูแลพี่สะใภ้ และข้อสามคืออะไรนะ ถ้ายังอยู่เนี่ยทำไมเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง เออ อ่ะโอเคนะครับนะนี่ก็คือทำไมสิ่งที่เตียวเลี้ยวเกลี้ยกล่อมกวนอูนะครับเอาล่ะทีนี้ในตอนนี้เนี่ยขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับรู้สึกว่าต้องการให้ครูเปรี้ยวอธิบายประเด็นอู้ลิ้นพันต้องการให้อธิบายประเด็นไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบให้นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย